ปั่นไซโค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345 Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวแฟนปืนใหญ่อูกันดาจัดรถแห่ฉลองแชมป์ล่วงหน้าให้อาร์เซนอลลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sport ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในฤดูกาล 2022-2023 นะครับเดินทางมาถึงครึ่งฤดูกาลกันแล้วนะครับโดยถึงตอนนี้ครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับยังคงยึดจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษไว้อย่างเหนียวแน่นเลยครับโดยการเก็บไปทั้งสิ้น 50 แต้มนะครับจากการลงสนามไป 19 เกมครับนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ2นะครับที่เตะไป 20 เกมอยู่ที่ 5 แต้มด้วยกันครับโดยถึงตอนนี้ครับทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับหลังจากชัยชนะนะครับเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่ต้องบอกว่าสุดราม่าสุดระห่ำไปด้วยสกอร์3-2นะครับแม้ว่าอาร์เซนอลจะไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้สำเร็จนะครับแต่ว่าถึงตอนนี้ครับถ้าเกิดดูภาพรวมทั้งฤดูกาลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมอันดับที่ 2 ในยุโรปครับที่สามารถเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดนะครับด้วยจำนวนถึง 14 เกมด้วยกันครับส่วนทีมอันดับ1นะครับที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในยุโรปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของอาร์เซนอลนั่นเองครับและถ้าเกิดนับรวมทุกรายการนะครับที่ลงสนามไปในฤดูกาลนี้ครับนิวคาสเซิลเก็บคลีนชีทมากที่สุด 16 เกมนะครับรองลงมาก็จะมีอาร์เซนอลบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เรอัลโซเซียดาดที่เก็บคลีนชีทไปทั้งสิ้น 14 เกมครับโดยอาร์เซนอลครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยล่าสุดนะครับในฤดูกาล 2003-2004 ครับด้วยการเป็นแชมป์ไร้พ่ายในฤดูกาลนั้นนะครับผลการแข่งขันก็คือชนะ 26 นัดครับเสมอ 12 แล้วก็ไร้พ่ายไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับเก็บไปทั้งสิ้น 90 แต้มด้วยกันครับซึ่งถ้าเกิดเทียบผลงานนะครับในฤดูกาลนี้จะพบว่าอาร์เซนอลเนี่ยออกสตาร์ทไป 19 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมีผลงานดีกว่ายุคไร้พ่ายซะอีกครับรวมไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยุคก่อนๆนะครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษออกสตาร์ทมาตั้งแต่ปี 1992 ถึงปี 1993 เป็นต้นมาครับซึ่งถ้าเกิดอาร์เซนอลยังคงรักษามาตรฐานรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมแบบนี้เอาไว้ได้ครับการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คงไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินฝันของเหล่าแฟนบอลอาร์เซนอลแต่อย่างใดครับเช่นเดียวกับเหล่าแฟนบอลอาร์เซนอลในประเทศอูกันดาครับที่ถึงตอนนี้นะครับแม้ว่าอาร์เซนอลจะยังไม่การันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่พวกเขาก็ออกมาเฉลิมฉลองกันแบบสุดเหวี่ยงตามท้องถนนกันแล้วครับโดยรายงานข่าวจาก BBC แอฟริกานะครับรายงานว่าแฟนบอลอาร์เซนอลชาวอูกันดา 8 คนนะครับที่จัดพิธีฉลองแชมป์นะครับหลังจากที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-2นะครับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวครับโดยหลังจบเกมที่ไอ้ปืนใหญ่ครับเชือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-2นะครับมีแฟนบอลไอ้ปืนใหญ่ชาวอูกันดา ราวๆ20 คนครับที่ออกมาฉลองแชมป์นะครับมีรถแห่อยู่ใจกลางเมืองครับนั่นทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับต้องเข้าไปควบคุมสถานการณ์นะครับพร้อมกับควบคุมตัวผู้ต้องหาได้8รายจาก20รายที่ออกมาฉลองให้กับทัพไอ้ปืนใหญ่ครับซึ่งผู้กระทำความผิดทั้ง8รายนะครับส่วนใหญ่ก็ใส่เสื้ออาร์เซน่อลครับแต่ว่าของจริงของปลอมอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับโดยแฟนบอลกลุ่มนี้ครับถือถ้วยแชมป์จำลองนะครับขึ้นรถฉลองไปตามจุดต่างๆของเมืองครับในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่23 มกราคมที่ผ่านมานะครับก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวในที่สุดครับจากรายงานระบุนะครับมีรถของสายตรวจนะครับของตำรวจมาจอดขวางหน้าของขบวนแห่แชมป์ครับแล้วก็ขอให้แต่ละคนเนี่ยลงจากรถนะครับแล้วก็ขึ้นรถตำรวจไปยังสถานีตำรวจแม้ว่าทางตำรวจจะไม่ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับการจับกุมดังกล่าวนะครับแต่คาซูเล่แฟนบอลของอาร์เซน่อลนะครับกล่าวกับเดลี่เมลนะครับสื่อดังของอังกฤษเกี่ยวกับการจับกุมตัวแฟนบอลอาร์เซน่อลในประเทศอูกันดาครับบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนบอลเหล่านี้ทำอะไรลงไปนะครับพวกเขาแค่ฉลองชัยชนะเหนือทีมคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นเองครับซึ่งในเวลาต่อมาครับมีการประณามนะครับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับที่จับกลุ่มแฟนบอลของอาร์เซน่อลในประเทศอูกันดานะครับทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดออกมาฉลองชัยชนะเหนือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงเท่านั้นครับโดยในโลกโซเชียลนะครับมีหลายคอมเมนต์เลยครับที่แซะไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ว่ากันว่าอาจจะดำเนินการรุนแรงเกินกว่าเหตุครับโดยมีคอมเมนต์ที่ค่อนแคะไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจของอูกันดานะครับบอกว่าประธานาธิบดีของอูกันดาคงจะเป็นแฟนบอลท็อตแนมฮอสเปอร์แน่ๆครับตำรวจคงเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็อาจจะจับกุมด้วยข้อหาพกพาถ้วยปลอมครับหรือจะเป็นข้อหาที่ว่าสวมเสื้อผิดลิขสิทธิ์นะครับอาจจะเป็นก๊อปเกรด A ก็เป็นได้ครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตำรวจบางคนนะครับเป็นแฟนแมนยูที่ปลอมตัวมาจับแฟนบอลอาร์เซน่อลนั่นเองครับส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะครับทิ้งท้ายไว้แบบแสบๆคันๆเลยครับบอกว่าอาร์เซน่อลเนี่ยห่างแชมป์ไปนานนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงอาจลืมไปว่าทีมอาร์เซน่อลเนี่ยมีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่โดนประณามกันยกใหญ่ในโซเชียลนะครับโดยตำรวจอูกันดาครับก็ออกมาแถลงการถึงสาเหตุครับที่ต้องควบคุมตัวนะครับแฟนบอลอาร์เซน่อลชาวอูกันดาครับที่ออกมาฉลองชัยชนะที่มีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ถูกจับก็เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่มีใบอนุญาตครับให้จัดขบวนแห่นะครับซึ่งถือเป็นความผิดตามกฎหมายของประเทศอูกันดาครับซึ่งขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประเทศนั่นเองครับนอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจยังกล่าวอีกว่าแฟนบอลอาร์เซน่อลดังกล่าวที่ถูกจับนะครับไม่รู้ข้อมูลพื้นฐานของอาร์เซน่อลเลยด้วยซ้ำไปครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจครับลองทดสอบแฟนบอลกลุ่มเหล่านั้นว่าเป็นแฟนอาร์เซน่อลพันธุ์แท้จริงๆหรือไม่นะครับโดยตั้งคำถามเกี่ยวกับยุคแชมป์ไร้พ่ายครับว่าเกิดขึ้นในปีไหนนะครับผลปรากฏว่าพวกเขาตอบผิดครับโดยตอบว่าอาร์เซน่อลสร้างปรากฏการณ์เป็นแชมป์ไร้พ่ายได้ในฤดูกาลไหนนะครับซึ่งแฟนบอลในกลุ่มดังกล่าวครับก็ตอบว่าปี 2007 ซึ่งจริงๆมันเป็นคำตอบที่ผิดนะครับอาร์เซน่อลในยุคไร้พ่ายครับเกิดขึ้นในฤดูกาล 2003-2004 นั่นเองครับสุดท้ายก็ถูกจับปรับไปตามระเบียบนะครับแม้ว่าจะดีใจชนะอย่างไรก็ตามแต่ถ้าทำผิดกฎหมายประเทศไหนก็ไม่มีข้อยกเว้นครับต้องรับบทลงโทษไปตามระเบียบครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้3ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ